สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางจากรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับ เป็นของชุดรัฐบาลไทยครับ เป็นเลขเมืองนอกล่ะครับ หลานชายเมืองนอกนะครับเนาะ เมืองอิสราเอลครับ ครับ ตัวเลขเพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วครับ ตอนนี้ครับ ครับ คนละเวลาเนาะครับเนาะ ครับ คนละขั้วโลกพุ้นล่ะครับ อยู่ไกลอยู่ครับ ครับ เพิ่นก็ได้ส่งมาตลอดล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นนะครับเด้อ ครับ ชุดเต็มของเพิ่นก็ได้ลงไปแล้วนะครับเนาะ ครับ คือสิเห็นนำกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขของหลานชายเมืองอิสราเอลนะครับเด้อ ครับ ครับ ตัวเลขก็งามๆครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าเนาะครับเนาะ ครับ เข้าแตกสะแตกซ่ายหมดละงวด ครับ เข้าเต็มๆครับ ของเพิ่นดีมาตลอดครับ ห้างวดหกงวดแล้วครับ บ่เคยหลุดครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อ ครับ ตัวเลขงามๆจากเมืองอิสราเอลครับ ครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อ เอามาต้อนมาฝากครับ เมืองอิสราเอลครับ เป็นเลขเมืองนอกล่ะครับ ครับ เพิ่นได้มาตลอดนะครับเนาะ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้เอานำเพิ่นมาตลอดล่ะครับ ครับ ดีมาตลอด เด่นมาตลอดนะครับเนาะ ครับ เพิ่นส่งมาให้เป็นโค้งนะครับเนาะ เป็นเน้นเป็นย้ำครับ เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาครับ อย่าลืมครับ เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ เน้นย้ำมาเลยครับ ฟันธงมาครับ ฟันธงตัวนี้ละเพิ่นว่าครับ เอาตัวที่ชุดที่เพิ่นฟันธงมาเนาะครับเนาะ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อ บาดนี้ครับ ครับ นี่เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อ งวดที่แล้วครับ ของหลานชายก็เข้า 6116 แล้วครับ เข้าเต็มๆแล้วครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของหลานชายเด้อครับเด้อ ครับ ของเพิ่นมาก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ ครับ เป็นโค้งสุดท้าย เมืองอิสราเอลแล้วครับ โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ เข้า 16 เต็มๆครับ สำหรับเลขหลานชายเมืองอิสราเอลครับ ครับ ยืนยันนะครับเนาะ เป็นงวดที่แล้วครับ งวดวันที่ 17 มกราครับ งวดที่แล้วนะครับเนาะ ของเพิ่นก็สิคือสิได้โชคได้หมานำกันอยู่ครับ หลายผู้หลายคนอยู่นะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็งามๆครับ ครับ ครับ เป็นงวดวันที่ 17 แล้วครับเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วครับ อันนี้เลขของเพิ่นงามๆเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับผู้ติดตามทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้เห็นอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขหลานชายเด้อครับเด้อ ครับ งวดวันที่ 17 ครับ ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ ครับ นี่เป็นต่องวดนะครับเด้อ ชุดต่องวดของเพิ่นครับ เพิ่นก็จับเอาชุดนี้แหละครับ งวดวันที่ 1 กุมภาครับ งวดวันที่ 1 เมืองอิสราเอลแหละครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็เน้นย้ำมา ก็ชุดเต็มก็ย้าน FC บ่เข้าใจเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็เน้นย้ำมาอีกครับ เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นก็ ก็ถือว่าหลายตัวครับ ถือว่าหลายตัว ก็เลขงามๆ ครับ สำหรับแคปหน้าจอไว้ได้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับเลขหลานชายเมืองอิสราเอลครับ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับเด้อ ครับ งามๆ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อ ครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ทางช่องครับ เสนอมาเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ครับ วิ่งบนเพิ่นให้ 0 กับ 6 ครับ วิ่งล่างเพิ่นให้ 1 นะครับเนาะ ครับ 14 15 14 15 18 40 80 56 ครับ บางเทื่อบางทีมันอาจจะออกชุดเต็มก็ได้ครับ เอาในวงกลมก็ได้นะครับเด้อ ครับ 16 มาคือเก่าครับ สำหรับเลขบนของเพิ่น 6 กับ 0 ครับ 60 62 68 67 69 16 ครับ ก็สำหรับเลขสามตัวก็ 16 160 ครับ 160 ครับ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับ ครับ มาเบิ่งครับ ตอนนี้ครับ ได้เข้ามาแล้วก็เข้ามาเบิ่งได้ครับเด้อ ครับ ก็กดไลค์กดแชร์นำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะ กดติดตามครับ ติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเด้อ สำหรับเลขหลานชายเมืองอิสราเอลล่ะครับ ครับ เป็นงวดวันที่ 1 กุมภาล่ะครับ เป็นงวดวันที่ 1 กุมภานะครับเนาะ ครับ เป็นเลขเมืองนอกเด้อครับเด้อ ครับ เมืองอิสราเอลครับ ครับ เบิ่งไปนำกันครับ สู้ไปนำกันครับ พิจารณาลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ คือว่าสิมีอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่งามๆ เลยครับเด้อ ครับ เอาตัวงามๆ เลยครับ เพิ่นก็ให้มางามครับ ครับ เอามาเบิ่งครับ ชุดเน้นเนาะครับเนาะ ชุดเน้นของเพิ่น ชุดเน้นครับ ก็เป็นเลขเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ เป็นเลขของหลานชายนะครับ ครับ หลานชายเมืองอิสราเอลครับ งวดวันที่ 1 แหละครับ 1 กุมภาพันธ์ 67 แหละครับ 67 งวดวันที่ 1 กุมภาครับ เลขเพิ่นก็ตัด เพิ่นก็ค้อนลงมาหลายตัวแล้วครับ เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็สำหรับ เป็นเลข ก็มีบนครับ เพิ่นให้บนมาเนาะครับเนาะ บนก็มีทั้งหมดก็อยู่สี่คู่ครับ ตอนนี้ครับ บน เลขวิ่งเพิ่นก็ 6 กับ 0 คือเก่าล่ะครับ 6 กับ 0 เนาะครับเนาะ ครับ จับคู่ จับคู่กับ 60 60 16 ครับ เพิ่นมัก 6 ครับ เอา 6 ไปวิ่งเลยนะครับเด้อ 16 แล้วก็ 67 67 68 ครับ อันนี้เป็นสำหรับชุดบนครับ ล่างครับ ล่าง ล่างเพิ่นไปให้ไปที่ 1 ครับ 1 นะครับเนาะ 1 ตัวเดียว มี 1 ตัวเดียวครับ 1 จับคู่ มีอยู่สี่คู่คือกันครับ มีอยู่สี่คู่ด้วยกันครับ ก็มี 14 14 15 14 15 18 18 ตัวสุดท้ายก็ 80 นะครับ อันนี้เป็นสำหรับล่างนะครับเด้อ ครับ ครับ เก่งมาตั้งคู่ครับ เก่งมาตั้งทุกตัวแล้วครับของเพิ่น ครับ อันนี้เป็นเลขหลานเมืองอิสราเอลครับ งวดวันที่ 1 นะครับเด้อ งวดวันที่ 1 บน มีบนมีล่างครับตอนนี้ ล่างเอาเป็น 1 ครับ กลุ่ม 1 เนาะครับเนาะ ครับ เก่งหมดคู่โตเพิ่นว่าครับ สำหรับเลขครับ เลขสามตัว เลขสามตัว เลขสามตัวนะครับเด้อบาดนี้ มีสามหางครับ สำหรับเลขสามตัวมีอยู่สามหางครับ มี 8 6 เลขสามตัว 6 5 0 แล้วก็ 1 ก็ชุดเก่าล่ะครับ ชุดเก่าของเพิ่น เพิ่นจำมาเนาะครับเนาะ เพิ่นมั่นใจอยู่ครับ ครับ แต่ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็ 630 630 ครับ ครับ มีแค่นี้ครับ เลขของเพิ่นเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับผู้มักครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็บ่ได้ว่าหยังครับ ครับ สำหรับตัวงามๆของเพิ่นนะครับเด้อ 18 ครับ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ครับ พิจารณาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่นะครับเด้อ หาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ ก็เลขเมืองอิสราเอลนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 กุมภา 67 ล่ะครับ บนเพิ่นให้ไป 6 กับ 0 ครับ จับคู่มาให้ก็ 60 16 67 68 ล่ะครับ แล้วก็ล่างเพิ่นให้ไป 1 ตัวเดียวครับ เอา 1 ไปตัวเดียวครับ จับคู่มาให้ก็ 14 15 18 80 นะครับเด้อครับ สำหรับเลขสามตัวก็มีอยู่สามหางครับ เอาไปสามหางเนาะครับเนาะ ครับ 650 160 630 ครับ อันนี้เป็นเลขเมืองอิสราเอลครับ เลขหลานชายเด้อครับเด้อ ครับ พิจารณาเบิ่งครับ ถ้ามักก็จั่งจัดเด้อครับเด้อ ขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็บ่ได้ว่าหยังครับ ไปเลยครับ งวดนี้ครับ เต็มๆครับ ห้างวดบ่มีหลุดครับ สำหรับเลขหลานชายเด้อครับเด้อ ครับ การันตีครับ ยืนยันได้เลยครับ ห้างวดบ่เคยหลุดครับ ครับ นี่ก็เป็นชุดที่แล้วครับ เข้า 1661 นะครับเนาะ เป็นเลขล่าง ล่างก็เป็นล่าง บนล่างคือว่าล่ะครับ อันนี้เพิ่นมาจัดมาเป็นบนเป็นล่างอยู่ครับ อันนี้เป็นเลขสำหรับเลขหลานชายเด้อครับเด้อ หลานชายเมืองอิสราเอลครับ แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะก็ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มีครับ ให้มีแต่ความสุขครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ทางช่องเสียงยาพาเลาะก็ขอสวัสดีครับ